สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ นี่ครับ
เอาไปอันนี้ส่ง
ไปทั่วราชอาณาจักร
ไปเดียว ไหนบ่มีตั๋วบ่ได้รูป
ผู้ใดได้กา มาได้เรือพัน
ก็เลยคันลมออมลมออมมามาหมด
ละจำไว้ ลาลาจำไว้ ลาไปเห็น ได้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 
ไม่อยากกันอีกสองเลยน้องอยู่ที่
เอามาเลี้ยงมันบอก
กล้องผู้ใดล่ะ
โอ้ยอันนี้ก็ยังมีฟิวแบบหวานๆนะเขา
จับปากแดงนะ
จับจะกบจับจะเอียนหลาย
เรียบร้อยค่ะ
ต้องไปล้างก่อน
เอามาเบิ่งหมอลำนี่บ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์แม่นบ่นี่
15 มือก็ไปล่าจะมือเลยบ่
เรียบร้อยค่ะ
เขียนไปล่าไปเลยคันไม่มาล่าก็คือล่าออกเลย
นี่แหละนอน
ถ้าเราการแกล้ง
แมน3 กิโล อ๋อมูอยู่แถวนี้
มีนะยังไม่ได้เขียนใบสมัครเขาแกล้งเลยรอด
หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบ นี่ไปนอนได้แก่งานบ่
นอนบางบัวทอง โอ้บ่แม่น
บางบอน
เออบางบอน เอ้าอยู่ในอันนั้นคือเป็นกาญจนาภิเษก
สปอตไลท์บ่พัดแป๊บบ่คั่นนี่
แฟตแฟต
คือวัดลูก วัดลาดประดุกบ่แม่นวัดลาบประดุกเด้อลาดบ่แม่นลาบ
วัดลาด
วัดลาดประดุกบ่แม่นวัดลาบวัดลาบประดุก
บังบ่
พี่บอลจังไดบ๊ายบายอีหลาจังได
ลากับใจเสือทีมคือเพิ่นกับกับน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
เออ เปลี่ยนเสียง
เอาบ่ได้มาน้ำเพิ่นสิ เพิ่นใจเสือสีคือกันอยู่แหม
เอ้า นึกว่าสิไปน้ำเพิ่นเว้ย
โอ้นึกว่า FC มาใหม่ซั่นเด้
เออ
บ่ได้
บ่
ดาราตัวนี้
ดารา
เพราะว่าแตะมือกันหมดแล้วห้ามเอียงบาย
ห้ามเบียงบ่าย
เบียง นี่
เราไม่ได้แจกเราไม่ต้องไปแล้วเนาะ
ซ้ายมือเลยเข้าไปไม่ลึกเข้าไปประมาณ102ไม่ถึง200 เมตร หมอนนี่ปากกาบอก อยู่ซ้ายมือเลยครับผู้ใดอยู่ทางบางใหญ่บางบัวทองนะครับ กำลังใจอีหลาเด้อครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเฮาสิให้อีหลา ติดสติกเกอร์ให้
มีสองเครื่อง มีสองเครื่องเด้ โอ้ย ลงกระทานแล้ว
เดี๋ยวแป๊บ
ทีม
ก็หลายโพ
หลายโพด
ครับ
ถ้ามีใบใหญ่ๆก็จะเอาใบใหญ่ติดไว้หน้ารถเลย
นี่
ติดใส่กระจกรถไปเลย เรียนมาแล้วใบหน่อยอุ้ยคนเนี่ยบ่เห็นนะต้องมีหลายๆใบ
ใหญ่ไหมเนี่ยครับ
ติดกันตัวเอาอันติดให้แม่ตัว
เอาคุณไปติดหนัก
ติดให้ก็นุ่มๆแล้วแม่ก็บ่ติดให้
มาติดหนาจะของ ติดหนาจะของ
เนี่ย มากก็ให้
ขึ้นไปเตยล่าแบบนาเยอะๆหัวจะไปซ้ำอย่างเลยบ่ทัก
สร้างว่ากระสวยปานนั่นล่ะ
อ๋อเสียตัวนี้บ่ได้
โอ้ย
เอาแล้วก็สิติดเบิร์ดละบัดนี้
เบิดแล้ว นั่น
ติดเองได้บ่
แม่เดียว
ที่ไหนดีแล้ว
เราซื้อ
ชื่อเกมครับ มือไฟสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาแล้วผู้นี้
ลุงลุง
ลุงปิยะ
ลุงปิยะ
ปิยะอย่างเนาะ
แอดมินลุงปิยะ
อุ้ยเราเก็บบ่ได้ เรียบแล้วมันยาก โอ้ย
ขอบคุณครับนี่หลาลงคาถาให้แล้วพี่หลาลงคาถาให้แล้ว นี่ขอบคุณนี่หลาแล้ว
อ๋อมันจะเข้าแกล้งมันจะเข้าแกล้งมังสโล
พอแล้ว ต่อคิว นี่ครับ แม่แม่ พี่พี่ FC ที่น่ารักครับนี่ ต่อแถวต่อคิว บ้าน ฮัก นี่ครับกลุ่มนี้ครับ บ้านฮักฟ้าใสกลุ่ม FC พลังมด หัวใจอุ๋งอิ๋งครับ ผมบ้าน แมนแมนแมนครับกลุ่ม พลังมดครับ นี่ครับพี่น้องครับเข้ามาส่งอีหลาแล้วมาส่งน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว แล้วก็ ให้ น้องอุ๋งอิ๋ง ลงนี่ให้แล้วครับ นี่ครับ ได้แล้วนี่ อันหนึ่งก็ติดแล้ว
แล้วเหลือผู้เดียว
นี่ ครับสำหรับคลิปนี้ ครับ นี่ครับ เวลาไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ป้ายทะเบียนไว้แล้ว
<chuckles>
ไปแล้วไปเสีย